สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
ตอนนี้นะคะโมสก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่คาเฟ่รีทรีตอยุธยาค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นที่พักแล้วก็ร้านอาหารที่เป็นบรรยากาศสไตล์แบบไทยๆค่ะ ที่อาคารเรือนหลังเก่าที่เป็นคาเฟ่แห่งนี้นะคะ มีอายุกว่า 30 ปีแล้วค่ะ ถูกนำมา renovate ใหม่นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นคาเฟ่นะคะทำเป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นที่พักชิคๆสไตล์คลาสสิกแบบนี้ค่ะ ก็คืออยู่ในอยุธยารีทรีตนั่นเองนะคะ บรรยากาศด้านในคุณผู้ชมดูสิ สวยมากเลยจะเป็นร้านอาหารที่อยู่ริมสระบัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปต่างๆ มากมาย จะมีตั้งแต่เปลนะคะ จะมีเป็นโต๊ะตั่งที่นั่งต่างๆ และที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยจะมีเรือแจวค่ะ ที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปด้วย คือเรียกว่าถ้าเกิดว่ามารับประทานอาหารที่นี่นะคะ จะได้ feeling ความเป็นแบบแม่หญิงสมัยอยุธยา เพราะว่าเขาบรรยากาศดีแบบนี้แหละค่ะมดถึงพาคุณผู้ชมมาเช็คอินที่นี่นะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ถ่ายรูปสวยๆ ว่าแล้วก็เดี๋ยวเช็คอินให้คุณผู้ชมทราบนิดนึงว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะได้ตามมาถ่ายรูปมาเก็บภาพบรรยากาศที่มันชิลขนาดนี้ที่คาเฟ่รีทรีตกันนะคะ อาหารที่มดสั่งมาแล้วนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลย ที่คาเฟ่รีทรีตอยุธยาแห่งนี้นะคะเขาก็จะมีเมนูอาหารไทยต้นตำรับมากมายทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่มดสั่งมา อันนี้เป็นต้มกะทิสายบัวปลาทู มีอันนี้เป็นยำโบราณนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งเผาอยุธยา มาอยุธยาก็ต้องทานกุ้งเผาใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นพิซซ่า spinach เบคอนนะคะ น่าทานมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำพริกถาดค่ะ ซึ่งในหนึ่งถาดเนี่ยก็จะมีผักมาให้ครบเลย น้ำพริก 3 อย่าง มีเป็นน้ำพริกกะปินะคะ มีเป็นหลนปู แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำพริกลงเรือ น่าทานมาก เอาล่ะ ขออนุญาตทานได้หรือยังคะคุณผู้ชม <laughs> ก็เดี๋ยวเริ่มจากสายบัวก่อนแล้วกันนะคะ ดูสีสวยอยู่เลยเขาอาจจะมีเทคนิคเนาะ แล้วก็ปลาทูชิ้นใหญ่มาก กะทิเขาข้นมากนะคะ มีกลิ่นความหอมของกะทิมากๆ แล้วก็ตัวสายบัวเนี่ยเขาต้มแบบ กำลังดีอะรสชาติดีมาก เมนูต่อไปนะคะอันนี้เป็นยำโบราณ ก็เป็นยำวุ้นเส้นแบบโบราณแน่เลย เพราะว่าเขาใส่ถั่วลิสงด้วยเปล่า รสชาติ feeling คล้ายๆทานก๋วยเตี๋ยวประมาณนั้นเลยนี่แหละทำไมเขาถึงเรียกว่ายำโบราณ ครบรสค่ะต่อไปเป็นน้ำพริกถาดกันบ้างนะคะน้ำพริกถาดก็3น้ำพริกเลย หวานมัน เพราะว่าเขาไปผัดกับหมูหวานเนาะเพราะมันคือน้ำพริกลงเรือ ได้ตัดความมันของไข่เค็มน้ำพริกกะปิกันบ้าง น้ำพริกกะปิต้องทานคู่กับไข่ซุปชะอมแบบนี้นะคะ ฟิน ดีมากเลยอ่ะน้ำพริกกะปิอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเป็นหลนปูนะคะโอ้โหใหญ่เบ้งแบบนี้เลยคุณผู้ชมหลนปู นี่เป็นไงคะจริงๆคือไม่อยากคุยด้วยแล้วนะเนี่ยอยากกินอย่างเดียวแล้วนะ <laughs> เขาบอกว่ารสชาติต้นตำรับอ่ะอันนี้คือเหมือนรสมือแม่รสมือแบบคนสมัยก่อนทำอะค่ะรสชาติดั้งเดิมจริงๆค่ะคุณผู้ชมต่อไปเป็นพิซซ่าค่ะ spinach เบคอนเป็นผักโขมกับเบคอนนะคะ ขอบแบบ crispy กรอบๆแต่ว่าตรงกลางเนี่ยนุ่มแล้วก็ทานได้ทั้งชิ้นเลยคือรสชาติเข้ากันดีมากใส่ชีสให้ไม่อั้นเลยค่ะ ภูมิใจนำเสนอกุ้งเผาอยุธยา ตัวใหญ่ด้วยสดด้วยที่รู้ว่าสดเพราะอะไรรู้ไหมคะพอจิ้มช้อนจิ้มส้อมลงไปปุ๊บมันเด้งสู้มือขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยมันกุ้งเยอะมากย่างมากำลังดีมากพร้อมนะคะ ฟินทะลุจักรวาล กุ้งแม่น้ำอยุธยา สดมากอร่อยมากมาต่อที่ของหวานกันบ้างนะคะเมนูนี้คืออัญชันคาราเมลสายไหมค่ะคุณผู้ชม หอมคาราเมลมากเลยอ่ะดีงามมากค่ะแล้วก็ของหวานค่ะก็จะมีเป็นชีสเค้กทุเรียน แล้วก็จะมีเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะ นี่ชีสเค้กทุเรียนค่ะด้านบนเขา top ด้วยทุเรียนชีสทุเรียนตรงกลางก็ด้านบนเป็นครีม หอมทุเรียนอ่ะ รสชาติเหมือนมีคนมาสีไวโอลินอยู่ในปากเลยค่ะตอนนี้ อย่างนี้เลย ต่อมาเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะไม่ได้มือสั่นนะคะทำให้ดูว่ามันดูนุ่มเห็นไหมมันดุ้งดิ่งดุ้งดิ่งดุ้งดิ่งอย่างเงี้ยแสดงว่ามันนุ่มมากนะคะ ขนาดเพิ่งทานทุเรียนไปเมื่อกี้ยังได้กลิ่นมะพร้าวอ่อนเลยอ่ะสุดยอดมากถือว่าเป็นการปิดทริปที่ ฟินมากๆจริงๆค่ะ ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าทริปในการมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของมดในครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจมากเพราะว่า มดไม่เคยนั่งบนหลังช้างชมวิวกรุงเก่าอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ การที่เราได้ไปที่หมู่บ้านญี่ปุ่น มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไทยกับญี่ปุ่นเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาโดยตลอดใช่ไหมคะได้ความรู้ได้อะไรไปพูดไปเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเยอะเลย ปิดท้ายทริปที่นี่โอ้โห สุดฟินมากๆค่ะ บรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยทั้งหมดแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง one day trip ดีๆที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้มาลองสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะคะ สามารถวางแผนดีๆ แล้วก็มาเที่ยวที่นี่กันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะสามารถกลับมาพบกับรายการ Check In In Trend กันได้ใหม่นะคะ รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ไปชิมอาหารรสชาติอร่อย แล้วก็ไปซึมซับกับบรรยากาศดีๆ แบบที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อนแบบ one day trip เจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10:30 น. จนถึง 11 น.ทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้มดต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย